สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมเนาะทางเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม วันนี้เรามาอยู่สวนมะพร้าวนะท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งเป็นใบหยักเหมือนพญานาคท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราไปส่องตัวเลขด้วยกันนะครับท่านผู้ชม หากใครเห็นตัวเลขก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาล่างคลิปนะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราไปส่องกันด้วยกันเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วเราจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ
ไม่เห็นเลย
เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆก่อน
เงียบสนิท เอาปูไม่ให้ละปู ลูกไม่โดนมาหลายงวดแล้วเนี่ย
ดู
จะได้ไปผ่อนองค์ผ่อนแอร์กับเขามั่งนี่จะได้หมด
จะได้ซื้อมือถือใหม่ด้วยเนาะ
มือถือเก่าก็ใช้งานไม่ได้นี่ ดูอะไรก็ดูไม่ได้ ข่าวสารบ้านเมืองก็ไม่ค่อยรู้เรื่องกับเขา
ส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะว่าเราจะเห็นเลขตัวไหนเนาะ
ถ้าไม่เห็นจริงๆเนี่ยนี่ เห็นไหมล่ะ ฝั่งนี้เห็นไหม
ยังไม่เห็น
ไม่ได้ทำแรงเด้อ อย่าเจ็บเด้อ
มีไหม
ไม่มี
เราส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะใครเห็นตัวเลขตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะท่านผู้ชม
ไม่เห็นเราพิเทศ ขนาดเจ้าเห็นค่อยยังไม่เห็นเลย เขาก็ให้แค่นั้นแหละ เขาจะให้ทำไมตั้งหลายตัว
ใช่หรือเปล่ามันไม่ค่อยชัด
แป้งไหม
มันไม่ค่อยชัด
เอาแป้งไหม
ลองรูปตรงนี้ดูซิเนี่ยตรงท่านเลยอ่ะ เนี่ยตรงเนี้ย
ตรงไหน
นี่ไง
ตรงนี้เหรอ
น่าจะตรงนั้นแหละ มารูปดู
ดูเองไม่เห็นเราตัวเลข
นี่ไงขึ้นมาแล้วนี่ เนี่ย
เลขอะไร
สอง สองกับอะไรดูสิ เนี่ยเลขสองขึ้นมาแล้ว เนี่ยตัวเลขอยู่ตรงนี้
ไม่เห็น <laughs>
เอาไม่เห็นบ่ ก็นี่ไงเลขสองอ่ะเนี่ย มาเงี้ย 2อะไรเยอะเดี๋ยวนะ2เอ๊ะทำไมพี่ไปไหนขอที่ไหนทำไมพี่เห็นแต่เลข25เยอะ เนี่ยอันนี้ก็มองเห็นเป็น25อีกแล้ว เมื่อก่อนไปขอที่ไหนก็เห็นแต่25แต่มันไม่ออกเนาะ แต่ทำไมชอบมองเห็นแต่เป็นเลข25เยอะ
25บอกไม่ใช่เลข9อ่ะ
ไหนดูสิ
นี่ไงนี่ลงมาเนี่ย
29บอก
เออ29ไม่ใช่ 25เออ
29บอก 29ก็29แต่เลข2มันชัดเนาะ
เออแต่เลข เนี่ยมันน่าจะเป็น9เนี่ย
เป็น9ใช่ไหม
ใช่ เห็นอยู่ตรงนี้แต่ฝั่งนู้นไม่เห็น
อันนี้ 29เนาะเนี่ยมันลากหางมาอย่างงี้เนาะ
78น่ะไม่เห็น
น่าจะเป็น29นะท่านผู้ชมก็เห็นแล้วนะเขาบอกว่าเห็น29แล้วท่านผู้ชม ก็ส่องไปด้วยกันนะเดี๋ยวจะโค้ดให้ไปดูเผื่อเห็นไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชมเนาะ ใครเห็นเลขตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะท่านผู้ชม ตกลงเห็น29เนาะ เห็น29ท่านผู้ชมเนาะทางนี้เห็นเลข29ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้คงจะตัดจบไว้แค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย